มี EDFC ติดตั้ง Camry เหรอพี่
มีดิมาดูไอ้แป๊ะจัดของนี่แหละมาดูเลย
ไปดูมันทำอะไรของมันเนี่ย
นี่ไอ้แป๊ะจัดของอยู่ ถ่ายเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
พี่ ในกองนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อ้าว อันนี้ก็เป็น EDFC 5 นะ คือตัวใหม่ล่าสุดนี่ ตัวใหม่ล่าสุดของ Tein เลยครับ ก็คือมี แรง G แรง speed แรง jerk ที่เพิ่มขึ้นมา รายละเอียดไปดูเลย Street Advance เป็น Street Advance นะ Camry นะพร้อมกับชุด EDFC 5 ก็คือตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ก็เป็น EDFC 5 ใส่กับ Street Advance Street Advance เนี่ยก็คือคุณสมบัติเขาคือเป็นโช้คที่โหลดลงมาจากเดิม เพื่อความยึดเกาะถนนและทรงสวย แล้วมาบวกกับ EDFC เนี่ยบอกไว้เลยว่าเนียนมาก ปรับอัตโนมัติ แรง speed แรง G แรง jerk ที่เพิ่มขึ้นมาจาก Active Pro เดี๋ยวรายละเอียดอ่ะผมมีอยู่แล้วไอ้แรง jerk นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ส่วนตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาติดตั้ง แล้วก็ดูกันว่า feeling ดีแค่ไหนงั้นเดี๋ยวให้ช่างทีมช่างติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนโอเค
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Memory ค่า speed นะครับเช็คแรง G นะครับเช็คว่า AI เปิดไหมนะครับแล้วก็เลือกเป็นปรับเป็นค่าเริ่มต้นว่าค่าเริ่มต้นควรจะต้องเป็นเบอร์เท่าไหร่อันนี้ก็เช็คให้ที่เรียบร้อยวันนี้กระโดดขึ้นเดี๋ยวเกียร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวบางคันเกียร์หมุนบางคันเกียร์อยู่ตรงนี้งงครับวันนี้งงหาก้านให้ถูกแล้ววันนี้เคอยู่เจ้ากับ Camry ใส่ชุดโหลด Tein พร้อมระบบความหนืดอัตโนมัติตามความเร็วรถนะครับ EDFC5 จับคู่กับชุดโหลดพร้อมควบคุมความหนืดอัตโนมัตินะครับตามความเร็วรถตามแรง G ตามแรง J ก็คือแรงสะเทือนเนี่ยครับเวลารถสะเทือนพี่แมนมีได้ลองก่อนคือโดยช่วงล่างของ Camry พี่แมนว่ามันก็ดีในระดับต้นๆแล้วนะแต่ว่าสามารถจะเติมเต็มปรับแต่ง อีกนิดนึงเพื่อความสมบูรณ์ความนุ่มนวลยังเหลืออยู่เยอะนะครับก็ยังไงคงหนีไม่พ้นเจ้า Tein ตัวนี้ละเดี๋ยวพิเศษสุดๆเลยก็ไอ EDFC 5 ตัวเนี้ยที่มันเอามา control ทั้งความเร็ว control ทั้งแรง G control ทั้งแรงสะเทือน ถือว่าที่สุดของช่วงล่างนะครับสายรถบ้านละอ่ะไปลองดูครับพอความเร็วขึ้นนะครับหน้าไม่ลอยเหยียบเบรกเนี่ยใช่ไหมครับอาการก่อนหน้านี้เราลอง Kia Carnival Gen 4นะครับที่เราลองขับซึ่งรถพวกนี้เวลาเราเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกนะครับหน้ามันจะค่อนข้างจะไวพวงมาลัยมัน control ยากแต่พอมีเจ้า ED ตัวนี้มาคุมอะครับพอเวลาหน้ามันต่ำหน้ามันเชิดมันจะเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาตกหลุมล้อข้างหนึ่งตกหลุมหรือตกหลุมทั้งสองข้างโช้คทั้ง4ตัวเนี่ยครับเนี่ยมันจะปรับทำงานอิสระหมดเลยผลที่ในการปรับมันจะทำให้เรารู้สึกขับรถแล้วรู้สึกเครียดน้อยลง control รถได้ง่ายขึ้นมีความนุ่มนวลมากกว่าเดิมเคยเข้าโค้งที่ความเร็ว80แล้วรู้สึกเสียวตัวนี้ก็จะช่วยได้เคยเหยียบคันเร่งเนี่ยครับจำลองเหตุการณ์เนี่ยเป็นมาเหยียบคันเร่งนะครับ หน้ามันจะไม่ค่อยเชิดแล้วเวลาเหยียบเบรก นะครับ
นิ่งๆเลย
มันก็จะนิ่งรถมันค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวเจ้า EDFC เลยแล้วคนที่กังวลว่ารถสมัยนี้มันค่อนข้างจะเงียบจะทั้งไฮบริดหรือเป็นรถไฟฟ้าเวลามันทำงานมันจะดังไหมอึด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  ตัดจบได้เลยครับไม่มีเสียงเลยมันได้ยินมันมีเสียงนะแต่เสียงมันไม่สามารถทำให้คนเราตอนนี้ได้ยินเพราะเดซิเบลมันต่ำมาก โดยกลไกของมัน
อ๋อ ก็ว่าทำไมไม่มีเสียงนึกว่าไม่ได้ทำงาน
จริงๆมันทำงานครับมันมีเสียงแต่ว่ากลไกมันในการสั่งมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับตัวเก่ามันจะค่อยๆทยอยสั่งแต่เป็นความถี่ที่ถี่มาก
อ๋อ
แต่มันจะสั่งทีละหน่อยทีละหน่อยเพื่อมันเป็นการลด noise ลดเสียงรบกวนในการมอเตอร์ทำงานนะครับโอเคนะเราเหยียบคันเร่งนะครับนะพี่แมนลองแตะเบรกหน่อยนะสุดครับ
นิ่งๆเรียบๆเลย
นิ่งครับสายพ่อบ้านขับรถอยากจะซ่าๆหน่อยอยากจะเท้าหนักเป็นบางจังหวะหรืออยากจะซิ่งอยากจะขับสนุกสนุกเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยครับกับรถไฟฟ้าเห็นได้ชัดๆเลยครับเวลาเราเหยียบนะอย่างเทสลากดไปนี่ปุ๊บเวอร์เลยครับแต่ EDFC เนี่ยจะปรับโช้คหน้าหลังครับต่างกันนะประมาณ 6-7 เบอร์นั้นที่พี่แมนลองถือว่าใช้ได้เลยครับผมซึ่งยังไม่มีโช้คตรงไหนทำได้อย่างนี้นะแต่ character ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Tein เนี่ยมันไม่ได้โช้คที่แบบหนึบจ๋าอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นโช้คที่ให้ค่า K เป็นชุด strut โช้ค coilover นะครับโช้คพร้อมสปริงหรือต่างๆที่เราเรียกกันมันให้ค่า K มาค่อนข้างจะมากกว่าเดิมไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการให้ตัวของมันก็ยังมีอยู่ 2 โดยโช้ค Tein เนี่ยเป็นระบบ twin tube pressure ต่ำแรงดันในกระบอกต่ำนะครับมันก็จะให้ไปเด่นด้านความนุ่มนวลในการขับมากกว่าตัวที่เป็น monotube อาการที่เขย่าเหมือนโช้ค mono แทบจะไม่มีเลยส่วนแล้วความเร็วสูงเอาอยู่ไหมก็เราต้องมาปรับความเร็วช่วยอย่างเช่นเนี่ยพี่แมนเริ่มต้นนะสตาร์ทรถออกมาเนี่ยความหนืดแค่เบอร์15เองนะก็คือนิ่มเกือบสุดเลยเพราะนิ่มสุดเป็น16แต่พอความเร็วเลย100กว่าพี่แมนปรับให้มันเหลืออยู่ประมาณเบอร์4เบอร์5เลยแล้วเดี๋ยวมันรอแรง G รอแรงเบรกนะครับรอแรง J แรงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะปรับให้อิสระหมดเลยก็คือมันจะวิ่งอยู่ใน range ประมาณช่วง 15 ถึง 4 แล้วบางช่วงถ้าเกิดมีกระแทกเบรกอย่างเงี้ย100กว่าเสร็จเอ้ามีเอกเทิร์นเหยียบอย่างเงี้ยความหนืดมันจะเป็นเบอร์0เลยพวกนี้เราตั้งได้เพื่อเอาไปชดเชยในความเร็วสูงที่หลายๆท่านจะกลัวว่าจะหนึบไม่พอนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงาน Camry 70 ชุดช่วงล่างที่พี่แมนให้ว่าสุดในชั่วโมงนี้แล้วนะครับตัวปรับความหนืด EDFC 5 ครับถ้าเพื่อนๆที่เห็นคลิปอยากจะขับรถ feeling แจ่มๆแบบนี้อยากจะขับรถสไตล์อย่างที่พี่แมนบอกแวะมาหาที่เราได้เลย KC
นี่
Racing
อันนี้ขนาดล้อ20นะเนี่ยแทบไม่รู้สึก
ขนาด 120นะครับไม่รู้สึกเลยคือมันก็ต้องรู้สึกบ้างแต่ว่ามันดีมากอ่ะมันนุ่มมากอะครับแล้วการเกลี่ยการปรับเนี่ยทางเราค่อนข้างจะชำนาญอยู่แล้วเพราะเราติด ED อาทิตย์หนึ่งก็ต้องมี2คันอยู่แล้วครับสบายใจได้เลยครับพวกนี้เดี๋ยวเราแต่งค่าให้บอกเราว่าชอบขับยังไงเอาไปขับแล้วไม่ชอบยังไงกลับมาปรับค่านู่นนี่นั่นไม่มีค่าใช้จ่ายพี่แมนปรับให้ฟรีตลอดนะครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานวันนี้จากร้าน KC Racing นะครับฝากช่องทางไว้ที่ท้ายคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ดูมาจากคลิปก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ มีราคาพิเศษไหมมีราคาโปรโมชั่นไหมเป็นลูกค้าเก่ายังไงแจ้งได้เลยวันนี้พี่แมน KC Racing นะครับผมแล้วก็ทีมงานขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับดูซิว่าจะเป็นคันไหนแว่วๆมาน่าจะเป็น Majesty หรืออะไรคิวต่อไปนะครับผม
มาเจสตี้
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ